มาพิมพิชยา ขึ้นตีจังหวะนี้ตีหลุดอ้าวแต่ผู้ตัดสินให้เป็นแต้มของไทยครับ
น่าจะมีฟาวล์ตาข่ายแล้วครับจังหวะนี้ตีออกตีหลุดไปแล้วนะครับ
ครับ
แล้วเนี่ยครับ บล็อกน่าจะฟาวล์ครับ ต้องดูภาพช้าครับ ดูครับโอ้โหฟาวล์ครับเนี่ยครับ
โอ้ฟาวจริงฮะ
เป็นหมูเมืองเจียนะครับ
เต็มเต็มครับพิมพิชยาเสิร์ฟ match point championship point อีกครั้งหนึ่งอุบงเจียรับและยูจิยุยต้องวิ่งไป under ให้อุงเจียออกมานอกเส้นโอ้โหแล้วก็ตีหลุดไปเองครับ
อ้าว
โอ้ยูจิยุยนะครับ under มาให้กับอูเมืองเจียแต่ว่ามันออกนอกสนามมาไกลครับทีมไทยเป็นแชมป์สมัยที่สามครับเอาชนะจีนไปได้ สามต่อสองเซตครับ
ครับ เซตห้าชนะไป สิบหก สิบสี่ นะครับทีมไทยเอาชนะไป สามต่อสอง เซตนะครับด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบหก สิบสี่ ครับสุดยอดมากๆครับ
ชาติไทยครับ